เอาวิธีการนะครับวิธีการ ทำให้ปลาไหลไม่คาวนะครับก็คือนี่เลยนะครับเคล็ดลับ ขี้เถ้านะครับใส่ลงไป นะครับมันจะทำให้ เมือกนะครับทำให้เมือก นะครับเมือกของปลาไหลนะครับ หมดนะครับออกหมดนะครับทำให้มันไม่คาวนะครับ นะครับเราจะทำอย่างนี้นะครับ ขี้เถ้านะครับลูดนะครับ จัดเมือกนะครับ นี่เลยนะครับ เอาคลุกขี้เถ้านะครับแล้วก็ลูดสัก สองสามครั้งนะครับ เห็นไหมครับเมือกเขาจะ ออกจนหมดนะครับจะไม่ขาวนะครับ นะครับทำอย่างนี้นะไปเรื่อยๆนะครับ สักสามสี่รอบนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาตำพริกแกงกันนะครับ นะครับพริกนะครับ พริกสดนะครับ ใส่ลงไปนะครับเผ็ดตามต้องการนะครับ พริกแห้งนิดนึงนะครับใส่ลงไปนะครับ กระเทียมนะครับ นะครับกระเทียมใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ หอมแดงนะครับใส่ลงไป นะครับ อ่าข่านะครับใส่ลงไป นะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับ ชุบเรียบร้อยนะครับ โขลกให้เข้ากันนะครับ ครับเดี๋ยวสู่ขั้นตอนการปรุงนะครับผัดนะครับอ่าทีนี้นะครับเครื่อง นะครับที่เราเตรียมก็จะมีนะครับ กระชายนะครับกระชายอันนี้ป้องกันโควิดนะครับ นะครับพริกนะครับ มะเขือเปราะนะครับ หรือมะเขือแข้งนะครับโอ้นะครับใบมะกรูดนะครับพริกไทยแล้วก็ นะครับหอมหัวใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็นี่เลยนะครับ ทีเด็ด กะเพรานะครับ มา เริ่มกันเลย
ยังไงเศร้าอีกล่ะ
แกงที่เรา โขลกไปเมื่อกี้นะครับ จัดจ้านในย่านนี้ อ่ะนะครับ ใส่ เนื้อปลาไหลลงไปนะครับชึบ ผัดนะครับ ผัดให้เครื่องแกงเข้าเนื้อนะครับมันจะได้ไม่คาวนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเติมน้ำเปล่านะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ นะครับให้ เนื้อจะได้สุกๆนะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสนะครับอย่าลืมนะครับอันดับแรกนะครับ นี่เลย น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนะครับใส่แล้วแต่ชอบนะครับ นี่เลยนะครับน้ำปลา ชุบนะครับ แล้วก็ นะครับผงปรุงรสนะครับ ชูรสนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ นะครับอร่อยแน่ถ้ามีรสดีนะครับ โฆษณารสดีต้องเข้าแล้วนะครับ ชึบนะครับแล้วก็ เกลือนะครับนิดหน่อยนะครับ ประมาณนะครับ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลด้วยนะครับ พอนะครับ ปิดนะครับ รอนะครับ อ่ะขั้นต่อไปนะครับมา ใส่ ผักใส่เครื่องปรุงนะครับผมผมจะใส่มะเขือเปราะก่อนนะครับ นะครับเพราะว่ามันสุกค่อนข้างยากนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ มะเขือเปราะตามชอบนะครับตามชอบนะครับ แล้วก็ นี่เลยกระชายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ กระชายนะครับ พริกไทยนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่ใส่ไปเลยพริกสดด้วยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ <laughs>